พี่เพชรพร้อมหรือยัง
ปรบมือต้อนรับท่านมัคทายกเพชรนะครับให้ร้องเพลง
<laughs>
NAVYTIME เช้านี้กันนะครับ
พี่เพชรพร้อมไหม
ตอบครับ
พร้อมแล้ว1 2 3มา
Lady Time ข่าวดีๆในตอนเช้าๆ
เอา
Lady Time ข่าวดีๆในตอนเช้าๆ
เออ
Lady Time มีข่าวดีๆทุกวัน
เออ เออ
Lady Time ข่าวดีอารมณ์ดี
เออ
ต้อง Lady Time
เออ
เออ
เราไปฟังเวอร์ชันใหม่มา
ชอบอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่เพชรน่ารักดีอ่ะชอบมากเลย
พี่เพชร พี่ ยังไม่จบอ่ะ
Lady Time มีข่าวดีในตอน
เออ
เออ
Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทย Navy Time ยิ้มไปเมื่อได้ฟัง
เอ้ยขอบคุณพี่เพชรมากพี่เพชรเดี๋ยวรอฟังคะแนนนะเดี๋ยวทุกคนให้คะแนนเดี๋ยวผมอ่านคะแนนให้ฟังว่าทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่นะ
เออ เออ
ทางวิทยุนะครับ
โอเคครับ
ใช่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังตามคุณนายก
จบรายการผมติดต่อไปนะหลังไมค์นะพี่เดี๋ยวผมติดต่อไปนะ
ครับ พี่เพชร
ทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญครับ
โอ้สาธุสวัสดีครับ
เอ้ยขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เพชรครับ
Navy Time เรื่องดีๆในยามเช้า
เนวิ ไทม์เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า
Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่